โอ้ยมาฮอดมาถึงแล้วบ้านนี้นี่บ่เซปองไลเขาบอก
เอ้าเอาหนังมาอยู่วะ
ติงนางก็มาแล้วบ่
หนังหนังหนัง
ไปแล้วไปแล้วมาฮอดมาถึง เซปองไลเซปองไล งามอลี เป็นจะได้ในบ้านห้วยลาดเท่านี้
โอ้แบบผู้ดีเที่ยวเวียกบ้านมื้อนี้น่ะก็เลยว่าพามาเที่ยว
บ่ อ๋ออันนี้ในบ้านเนาะ
เพิ่นวางแผน
ในบ้านในบ้านบ้านห้วยหินติดนี่ มาเที่ยวกับในบ้านเพิ่น
ว้าว
งาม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  กลับแล้วบ่
มีคน
ยังหลายมองเนาะ
ไหนมีลมเออ
งามดี
ขนาดว่ายังไม่มีลมเลยเนี่ย
สวดยอดสวดยอด
โอ้มีลมเลยเนี่ย
เอออย่าได้แบกกลับอยู่ดอกนี่ เบียร์ตากแดดบ่ไหวติ
เอาใกล้ๆคัก
อ๋อโหอยู่ไหนพุ่นนั่นโด
ๆเออเข้าไปได้ไปได้เด้อ สุดยอด มองมองมุมนั้นงาม
บ่ โอ้งามหลายงามหลาย
แต่มันบ่มี
มาฮอดมาถึงแล้ว เขาน่าจะเฮ็ดรูปเนาะอยู่แถวนี้เนาะเฮ็ดรูปไว้เนาะ งามอีหลี เป็นจังได๋พ่อบ้านอานา ห้วยลาดนี่ เด้อ เด้ เราก็นุ่งสิ้นไปแล้ว
ต้องไปนั่งน้ำ ไปนั่งน้ำ
เย็นก้นนะ งามอีหลี สุดยอดสุดยอดมาฮอดมาถึงอากาศร้อนโพดเสียอย่างเดียวบ่มีบ่อนห่ม มาถ่ายรูปอยู่พี่ มาเด้อมาเด้อใครยังบ่ทันมาเนาะ ขอเชิญเนาะแหล่งท่องเที่ยว ตาดเซปองไล เจ้าของโทรศัพท์บ่อยู่เนาะยืมเพิ่นมาถ่ายวิดีโอให้ เป็นจังได๋แม่ใหญ่หลี